อ่างเมื่อเช้าแห้ว
บัดโดตะกี้ตัว
ต้องเบ็ด10 โอ
กลับบ้าน
ลั่นด้วยนะเมื่อกี้
พี่อุ้มจุ่มไอ้บิด
สวยอย่างเงี้ย สวยก็ตั้งงามนางงามจักรวาลแล้ว
โอเค สวัสดีครับพี่ๆนะ วันนี้เราจะไปลุย หมายอ่าง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
4ครับตี 4
จะตี 4แล้วครับ ตอนนี้ข้างหน้านี้ก็เป็น
นะครับ
ทีมที่ไปด้วยกันนะครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ใช่
บัดโดตะกี้ตัว
ต้องเบ็ด10 โอ
แค่6 วัดใหญ่ไปอุ้ม วัดไก่ ไม่ใช่วัดล่างก่อน
ตื้นเหรอ
ผมว่าไม่ใช่ปลาเมื่อกี้มอเตอร์ไกด์เราปั่นแบบทับดินเนี่ยคือ
รองเท้า ขี่มอเตอร์ไซค์หารองเท้า
เอาละครับ อ่างเมื่อเช้าแห้ว
แต่ขอตัวเรือลงไม่ถึงนะ
โอ้โหไปไหนเนี่ยพวกคุณ เดี๋ยวนี้ ฮะ นึกว่าทำได้เลย โอ้ย อย่างนี้ เปลี่ยนเรือไปได้ป่ะ มาบอก เงียบ เหมือนบางทีไม่ได้ตรงนี้ ทำได้นะ เสือมันอยู่ในน้ำวนไง ตัดได้ ไม่ตีเลยอย่างนี้ นู่นอ่ะ โอ้โห นี่ม้วนอยู่นี่ ว้าว
โอ้ถ่ายไม่ทันแล้วนี่ <laughs>
ตัวทำที่อะไรกันเนี่ย โอ้ปั๊บปั๊บโอ้โหน้ำผาไม่น่ากลัวที่พาย
ใช่ไหมนะเดี๋ยวได้
จิบดีนะพี่แต่ไม่กัด เด็กนะ
ตัวยื
โต
อืม
เนี่ยแต่ปลาเลย ตกไหลหมดเลย
เอ้ย
บอกว่าตี จะว่าตีสวยยิ่งกับว่าข้าวลุ่ม ที่หายแม่งกัดตัวเอง
พลาดได้ไงเนี่ย
เป็นไงตึงมือดีไหม
มีรอยฟันไหมพี่
ไม่มีอ่ะ น่าจะจังหวะปล่อยคันให้เอากล้องให้เลย
ปล่อยทำไม บอกว่าดึงเดี๋ยวดึงให้ก็ได้
โอ้ยเอ้ยจะได้กลับบ้านอยู่แล้ว
เอาไปที่เขา
ได้เฉย
ง่าย
เสียใจกลับบ้านเลย
กลับบ้าน
ลั่นด้วยนะเมื่อกี้
พี่อุ้มจุ่มไอ้บิดที่นี่
เฮ้ยไอ้เบนจับ
ปาก
ได้ละครับความหวังของหมู่บ้าน เล็กใหญ่นับหนึ่ง
เดี๋ยวดูตึงแบบ
7-9 ชั่วโมงสำหรับวันนี้
เฮีย ไอ้เฮียนี่ตามว่าไม่ได้วะเดี๋ยวแป๊บนึง
สำหรับวันนี้9 ชั่วโมงครับ
ว้าย ลูกปลานี่ว่ะ
2 โล2 โล
ปลาแบบกด
กระเป๋าพี่
โอ้ แล้วนิ่งเลยนะกูที่คิดว่ามันสับอะไรเล่นปะ
<laughs> ผมก็คิดว่าเล่นผมเห็นพายหางอ้าวป่าดี
แล้วหันไปหัวเราะ
หัวเราะได้ไง
กว่า
หันมายิ้มให้เราอีก
เอ้ยหันมาหัวเราะ
ใช่ไหมเออคิดอะไรของมันวะ
เพราะปกติพี่กี่ก็แบบ จะยกเยอะขึ้นอยู่แล้วอะ
เออก็คิดว่ามันแกล้งกันเล่นนะ
นั่งเหรอ
ตามมากัดที่เลยเนาะ เอามาแต่เหยื่ออย่างเดียวเนาะ
พี่ผมบอกเหยื่อคนละ3 ตัวนะ จะตีอะไรหยิบไปเลย
โอ้เต็ม
เขาแหตายอ่ะ
ในสุด
เดี๋ยวมันแคบ
เอาโกโปรถ่ายใช่ไหม
มันแคบออกจากโกโปรได้ไง
เอาให้สุดเลยนะพี่กิต แบบยืดยืดเลยแบบยืดมาเนี่ย
ยืนส่วนกล้องไปเลยอะ
เฮ้ยทำไมกิตมันแดง
มือปลาสีที่นี่แปลกเพราะน้ำมันแตกอะเนาะที่ว่าที่นู่นก็สีคล้ายๆนี่ว่ะ
ๆใช่ ใช่ครับ
พี่อุ้มอย่าเพิ่งง้างด้วย
ฮะ
เอาท่าไหนพี่เอาแบบสวยๆเลย
เสืออะไรเงี้ย เสือก็นางงามจักรวาลแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเห็นมือไหมเอาซ่อนมือหน่อยฮะ
แคบฮะ ได้แล้วครับ ความหวังของหมู่บ้าน
โอ้โหเรื่องที่หาย กระป๋องมีน้ำแล้วนะถ้ามีก็ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลยเดี๋ยวเขาตกเยอะ ไม่ไหวบอกไหวเด้อ ได้ยังไงวะ โอ้
ไหวบอกไหว
สามไม่ได้พี่ ติดป่า
เดี๋ยวเด้อ
ไหวไหมพี่เมธ
เดี๋ยว
พักกันเด้อ
มันมองไม่เห็นทาง
ติดป่า
ขึ้นเลยนะวางก่อน
ออกมา อึ๊บ
เดี๋ยวขึ้นเลย น้องก็เลย
อ่างอะไรนะเนี่ย ห้วยบง วางไว้ข้างล่างอ่ะ
ไข่ถ้วยเลย ไข่แช่เย็นดิ